ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปสอนศิลปะบายครูเหมียวค่ะ วันนี้นะคะ นักเรียนรู้จัก ศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์บ้างไหมคะ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะได้เรียนรู้กันนะคะ จุดประกายความคิดนะคะ จากภาพนักเรียนทราบไหมคะว่าเป็นศิลปะสมัยใด ลองตอบดูนะคะ ตอบได้ไหมคะ ยุคสมัยของศิลปะไทยนะคะ เราก็แบ่งออกเป็นสองยุคสมัยนะคะ ก็คือยุคก่อนประวัติศาสตร์นะคะ แล้วก็ยุคประวัติศาสตร์นะคะ ยุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยเราก็แบ่งอย่างไรก็คือยุคที่ยังไม่มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรค่ะ ก็คือยุคหินแล้วก็ยุคโลหะนะคะ ยุคหินก็คือมียุคหินเก่าหินกลางหินใหม่นะคะ แล้วก็มียุคโลหะก็คือยุคสำริดแล้วก็ยุคเหล็กนะคะ ยุคประวัติศาสตร์นะคะ ก็เป็นยุคที่มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วนะคะ ก็จะเป็นยุคก่อนสุโขทัย ทวารวดี ศรีวิชัย ลพบุรี ล้านนา แล้วก็เชียงแสนนะคะ แล้วก็ตามด้วยสุโขทัย อยุธยา แล้วก็รัตนโกสินทร์นะคะ วันนี้เราจะได้เรียนเกี่ยวกับสมัยรัตนโกสินทร์กันนะคะ สมัยรัตนโกสินทร์นะคะ ก็เป็นสมัยที่ผลงานทัศนศิลป์ในสมัยนี้นะคะ มีความพยายามจะฟื้นฟูแบบอย่างงานศิลปะสมัยอยุธยาที่เสียหายจากสงคราม ให้เจริญรุ่งเรืองกลับคืนมาอีกครั้งนะคะ เมื่อบ้านเมืองเริ่มมีความเจริญมั่นคง การสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ก็ขยายไปทุกด้าน และนับจากสมัยรัชกาลที่สามเป็นต้นมา เมื่อวัฒนธรรมของตะวันตกได้แพร่ขยายเข้ามาสู่สังคมไทยนะคะ วัฒนธรรมตะวันตกก็ได้มามีอิทธิพลต่อลักษณะการสร้างงานของผลงานทัศนศิลป์ของไทยอีกด้วยนะคะ ขณะที่พระพุทธศาสนานะคะ ก็ยังคงมีอิทธิพลและมีบทบาทอย่างมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นะคะ งานจิตรกรรมสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ งานจิตรกรรมคืออะไรนะคะ งานจิตรกรรมก็คืองานสองมิตินะคะ ที่มีการขูดขีดเขียนระบายลงบนพื้นระนาบนะคะ อันนี้เรามาดูกันนะคะ งานจิตรกรรมสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ เขียนขึ้นตั้งแต่พศสองพันสามร้อยยี่สิบห้า จนมาถึงปัจจุบัน มีรูปแบบการเขียนตามแบบไทยแนวประเพณีและแบบร่วมสมัยนะคะ โดยเฉพาะจิตรกรรมฝาผนังที่เขียนขึ้นตั้งแต่ รัชสมัยสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะคะ ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะคะ จนถึงรัชกาลที่สามนะคะ จัดเป็นจิตรกรรมไทยที่มีคุณค่าทางความงามมักใช้สีนะคะ ตัดเส้นแล้วก็ปิดทองเอ่อลงบนภาพนะคะ การเขียนภาพสำคัญในสมัยพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกในรัชกาลที่หนึ่งนะคะ มีอยู่ที่พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์นะคะ อยู่ที่พิพิธภัณฑ์นะคะ พระนครนะคะ แล้วก็วัดระฆังโฆสิตารามนะคะ วัดดุสิตนะคะ ดารามนะคะ สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองนะคะ ทรงอุปถัมภ์ช่างศิลป์นะคะ ส่งผลให้มีการสร้างสรรค์งานจิตรกรรมอย่างแพร่หลายนะคะ ผลงานที่โดดเด่นก็คือจิตรกรรมฝาผนังภายในอุโบสถวัดสุวรรณารามนะคะ วัดทองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นภาพนะคะ จิตรกรรมไทยนะคะ ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะคะ โอ้ภาพที่เห็นก็คือภาพวัดระฆังนะคะ จากจิตรกรรมฝาผนังวัดระฆังนะคะ แล้วก็เป็นภาพที่สองนะคะ จิตรกรรมฝาผนังวัดสุวรรณารามนะคะ สมัยรัชกาลที่สองนะคะ แล้วก็ภาพที่สามนะคะ เป็นจิตรกรรมฝาผนังวัดสุทัศน์นะคะ ในสมัยรัชกาลที่สามนะคะ หลังจากสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะคะ เป็นต้นมาก็ได้รับอิทธิพลตะวันตกนะคะทำให้รูปแบบงานจิตรกรรมไทยนะคะ มี ความ ร่วมสมัยกับนานาชาตินะคะ อย่างเช่นมีการนำเทคนิคการเขียนภาพให้มีมิติตามแบบอย่างตะวันตกนะคะ เช่นจิตรกรรมของขรัวอินโข่งนะคะ เป็นจิตรกรเอกสมัย พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ รัชกาลที่สี่นะคะ ภายในอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารนะคะ ขรัวอินโข่งเป็นศิลปินไทยคนแรกที่ได้นำ การวาดนะคะ แบบตะวันตกที่แสดงทัศนียภาพในระยะใกล้ไกลนะคะ มีแสงเงามาประยุกต์ในผลงานนะคะ ในปัจจุบันจิตรกรรมฝาผนัง แม้จะเป็นภาพวาดที่มีลักษณะนะคะ ของความเป็นไทยแล้วก็ยังมีผสานกับ คตินิยมเทคนิครูปแบบใหม่ๆด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ทางด้านขวามือนะคะ ก็เป็นผลงานนะคะของขรัวอินโข่งนะคะ ต่อไปเรามาดูจิตรกรรมนะคะของขรัวอินโข่งนะคะ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ อยู่ที่ เอ่อ เขาเรียกว่าวัดนอกบรมบรมนิวาสราชวรวิหารนะคะ ก็งานก็จะเป็นลักษณะเป็นแบบสามมิตินะคะ เป็นช่างไทยคนแรกนะคะ เป็นที่คนที่วาดภาพแบบเสมือนจริงนะคะ ดูแล้วก็จะมีความลึกลับนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ เป็นพระนะคะ เป็นพระภิกษุนะคะ ตอนแรกเป็นเณรก่อนนะคะ บวชอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ คาดว่าเป็นช่างด้วยนะคะ สมัยรัชกาลที่สี่เนี่ยก็นำภาพวาดมาจากต่างประเทศนะคะ เข้ามาให้ขรัวอินโข่งได้วาดตามนะคะ ก็จะเป็นภาพ สะพานนะคะ เมืองอะไรต่างๆนะคะ ก็ท่านก็สนใจนะคะ แล้วก็ได้วาดนะคะโบสถ์นะคะที่ที่วัดนี้นะคะ ก็ผลงานของท่านก็จะเป็นในเชิงปริศนาธรรมนะคะ ในแต่ละภาพก็จะมีปริศนาธรรมอยู่ด้วยนะคะ เช่นนะคะเอ่อเป็นภาพเรือสินค้านะคะ แล้วก็มีธงประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ก็จะแสดงถึงนิพพานของพระพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นภาพอีกภาพก็เป็นภาพรัฐสภานะคะ ก็มีต้นไม้ก็หมายถึงช่องทางที่จะเข้าไปพบ นิพพานนะคะ แล้วก็ที่ด้านบนนะคะ ก็เป็นภาพดอกบัวนะคะ ดอกบัวที่ส่งกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นหอมก็คือพระธรรมนะคะ ก็เกี่ยวกับพุทธเจ้านะคะ ก็อันนี้ก็เป็นภาพปริศนาธรรมนะคะ แล้วก็มีภาพด้านล่างเป็นภาพแข่งม้านะคะ ก็พูดถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยก็เป็นสารถีในการฝึกหัดม้านะคะ อันนี้ก็ทำให้ พ้นจากนิพพานเหมือนกันนะคะ เราก็สามารถไปดูได้นะคะ ภาพทั้งหมดมี สิบสอง ภาพด้วยกันนะคะ เป็นปริศนาธรรมนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูนะคะ แล้วก็ยังมี การวาดภาพนะคะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบสุริยะนะคะ ทั้งเก้าดวงด้วยนะคะ แล้วก็มีมีแบบต้นแบบนะคะ ที่สวยงามนะคะ ก็มีวาดก็ไม่ได้ธรรมดานะคะ มีความรู้ด้วยนะคะ ก็ใส่นะคะ ในเรื่องของดวงดาวของบริวารไปด้วยนะคะ อันนี้ก็มันมีมีความสัมพันธ์กับเรื่องของการเมืองนะคะ ในสมัยรัชกาลที่สามกับที่สี่นะคะ ก็มีความรุ่งเรืองทางด้านปัญญา แล้วก็มีการล่าอาณานิคมอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็มีความก้าวหน้าทำให้ต้องพิสูจน์กันนะคะ ก็นำเรื่องของศาสนานะคะ แล้วก็ เกี่ยวกับ ความเจริญก้าวหน้าเนี่ยมาผนวกกันนะคะ อันนี้ก็เป็นจิตรกรรมนะคะของขวยอินโข่งนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็ปัจจุบันภาพจิตรกรรมไม่ได้จำกัดอยู่ภายในเฉพาะวัด กับวังเหมือนครั้งอดีตนะคะ ก็มีนะมีการนำไปประดับตกแต่งสถานที่ต่างๆอีกด้วยนะคะ แล้วก็มีการนำเสนอแบบแนวคิดสะท้อนสังคมต่างๆนะคะ มีธรรมชาติสิ่งแวดล้อมบุคคลจินตนาการนะคะ อันนี้ก็มีเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ต่อมาเป็นงานประติมากรรมนะคะ ประติมากรรมคืออะไร ก็คืองานสามมิตินะคะ ก็มีทั้งกว้างยาวสูงนะคะ ก็มีนูนต่ำนูนสูงแล้วก็ลอยตัวนะคะ สมัยรัตนโกสินทร์นะคะ ในช่วงแรกมีหลักฐานการสร้างน้อยมาก ส่วนใหญ่มักจะอัญเชิญพุทธรูปโบราณ ซึ่งทิ้งทรุดโทรมอยู่ที่เมืองเหนือมาบูรณะปฏิสังขรณ์นะคะ ถึง หนึ่งพันสองร้อย องค์นะคะ แล้วก็บางองค์ก็อัญเชิญมาเป็นพระประธานอยู่ในวัดสำคัญสำคัญในกรุงเทพมหานคร เช่น พระประธานในวัดวิหารหลวงนะคะ วัดสุทัศน์เทพวรารามนะคะ สำหรับประติมากรรมแบบรัตนโกสินทร์นะคะ ก็ประมวลได้ประมาณดังนี้นะคะ หนึ่ง พระพุทธรูปทำตามแบบอย่างเดิมนะคะ เป็นรูปแบบที่สร้างขึ้นคล้ายกับพุทธรูปสมัยอยุธยาปนอู่ทองนะคะ แต่ลักษณะความมีชีวิตจิตใจนะคะ มีน้อยลงในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ โปรดเกล้าให้มีการสร้างพุทธรูปเพิ่มเติมนะคะ รวมแบบเดิมเป็น สี่สิบ ปางนะคะ แล้วอัญเชิญไปประดิษฐานในหอ เอ่อ ในหอพระราชพงศาวดารนะคะ หลังพระอุโบสถด้านทิศตะวันตกภายในวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะ ศาสดารามนะคะ อันนี้ก็ เป็นที่เห็นนะคะ เป็นภาพเกี่ยวกับพระแก้วมรกตนะคะ ซึ่งสร้างจากหยกอ่อนนะคะ เป็นศิลปะก่อนเชียงแสนนะคะ ปางสมาธินะคะ อันนี้ก็เป็นพุทธรูปที่ได้รับมานะคะ สองนะคะ พุทธรูปผสมผสานกับตะวันตกนะคะ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ มีการ แก้ไขพุทธลักษณะให้คล้ายมนุษย์มากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่มีพระเกศมาลาหรือ ขมวดพระเมาลีนะคะ มีจีวรเป็นริ้วนะคะ เช่นพระนิรันตรายนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็มี พระรูปก็มีลักษณะเหมือนมนุษย์มากยิ่งขึ้นนะคะ ตามแบบพุทธรูปแบบคันธราชของอินเดียนะคะ เช่น พระพุทธรูปปางขอฝนในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครนะคะ พระพุทธไทยพุทธไสยญาตินะคะ อยู่ทางด้าน ขวามือของนักเรียนนะคะ ปางขอฝนนะคะ สาม ประติมากรรมสมัยใหม่นะคะ หลังพศสองสี่เจ็ดห้านะคะ ก็เป็นช่วงการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ศิลปะ ของเมืองไทยนะคะ โดยมีการจัดตั้งโรงเรียนนะคะขึ้นนะคะ แล้วก็มีโรงเรียนศิลปะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีศิลปะใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เช่นนะคะ ทางด้านขวามือของเรานะคะ ทางด้านล่างนะคะ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ แล้วก็ ย่าโมนะคะ รูปปั้นท้าวสุรนารีนะคะ ซึ่งเป็นประติมากรรมสมัยใหม่ที่เกิดขึ้นนะคะ สถาปัตยกรรมสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ อันนี้สถาปัตยกรรมก็คืออะไร ก็คือสิ่งก่อสร้างนะคะ สิ่งก่อสร้างก็มีสองแบบนะคะ แบบปิดกับแบบเปิดนะคะ แบบปิดก็คือเข้าไปทำเกี่ยวกับสังฆกรรมใน ใน ในโบสถ์ไม่ได้นะคะ แบบเปิดก็คือเข้าไปได้เท่านั้นเองนะคะ ในสมัยรัตนโกสินทร์จะเป็นการสืบทอดรูปแบบศิลปะสมัยอยุธยานะคะ ต่อมาเมื่อได้รับอิทธิพล ศิลปะตะวันตกนะคะ ลักษณะของสถาปัตยกรรมก็มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งพอจะสรุปได้นะคะ หนึ่ง ก็คือสถาปัตยกรรมแบบอยุธยาในช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ ก็มีการก่อสร้างอาคารมักจะเลียนแบบสถาปัตยกรรมอยุธยาเป็นหลักนะคะ โดยเฉพาะอาคารประเภทก่อนะคะ เช่นโบสถ์วิหาร ปราสาท มณเฑียร นะคะ จะสร้างให้แอ่นโค้งนะคะ รับกับหลังคาที่เรียกว่าฐานแอ่นโค้งแบบตกท้องช้างหรือโค้งสำเภานะคะ เช่น สถาปัตยกรรมหมู่มหามณเฑียรสามหลังนะคะ คือพระที่นั่งจาก จักรพรรดิพิมานนะคะ พระที่นั่งไพศาลทักษิณ แล้วก็พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยนะคะ อันนี้นะคะก็นิยมสร้างแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังนิยมสร้างทรงกลมแบบลังกานะคะ และก็แบบทรงกรวยเหลี่ยมย่อมุมนะคะ เช่นเจดีย์ทองนะคะสององค์บริเวณมุขปราสาทพระเทพ บิดรนะคะ ภายในวัดพระศรีรัตนศาสดารามด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนนะคะ จากรูปแบบของขอมให้มีลักษณะแบบเป็นไทยมากยิ่งขึ้น ก็มีลักษณะแบบเพรียว แล้วก็อ่อนช้อยมากกว่าของขอมนะคะ เช่นพระปรางวัดอรุณนะคะ ค่ะเรามาดูอันที่สามอันที่สองนะคะ ก็สถาปัตยกรรมแบบสมัยสมเด็จพระนั่งเกล้านะคะ รัชกาลที่สามนะคะ ซึ่งจะเป็นสถาปัตยกรรมที่เลียนแบบจีนนะคะ หรือว่าอย่างนอกนะ เสาอาคารไม่มีบัวหัวเสานะคะ ไม่ติดคันทวยก่อเป็นสี่เหลี่ยมทึบนะคะ โบสถ์วิหารแล้วก็เอาช่อฟ้านะคะ ใบระกาหางหงส์ออกไปนะคะ มีการนำเอาลวดลายบนเครื่องปั้นดินเผามาประดับนะคะวัดที่มีตัวอย่างศิลปะจีนผสมผสานอยู่มากนะคะ เช่น วัดราชโอรสนะคะ เป็นวัดประจำรัชกาลที่สามนะคะนะคะ ตัวอย่างก็อยู่ทางด้านขวามือนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีสถาปัตยกรรมนะคะ ก็คือเป็นยุคปรับตามกระแสของตะวันตกนะคะ ก็มีการก่อสร้างพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทนะคะ ซึ่งเป็นอาคารยุโรปแต่เลียนแบบนะคะ ข้างบนเป็น ด้านบนนะคะ เป็นยอดปราสาทนะคะ แบบไทยสามยอดเรียงกันนะคะ การสร้างพระราชวังบางปะอินนะคะ แล้วก็ที่สร้างเลียนแบบพระราชวังแวร์ซายนะคะ ของฝรั่งเศสที่พระที่นั่งกลางสระนะคะ อันนี้พระที่นั่ง ไอสวรรค์ทิพย์อาจนะคะ ก็เป็น เป็นการสร้างที่มีความงดงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปก็เป็นสถาปัตยกรรมสมัยใหม่นะคะ ก็ หลังพศสองสี่เจ็ดห้าเป็นต้นมานะคะ ผลงานทางด้านสถาปัตยกรรมก็มีการขยายตัวอย่างรวดเร็วนะคะ มีความเจริญเติบโตนะคะ มีการสร้างผลงานทัศนศิลป์นะคะ ด้านสถาปัตย์จำนวนมากนะคะ โดยได้รับอิทธิพลจากตะวันตกนะคะ เข้ามานะคะ ก็นะคะ มีขณะเดียวกันก็มีการสร้างแบบใหม่ๆขึ้นนะคะ ให้มีความกลมกลืนกับสภาพภูมิทัศน์นะคะ และสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ตัวอย่างก็เป็นซุ้มเฉลิมพระเกียรตินะคะ เนื่องในโอกาสมหามงคลนะคะ แปดสิบพรรษานะคะ ต่อไปอันนี้ก็เป็นนะคะ รูปนะคะ พระที่นั่งมณเฑียรนะคะ มหามณเฑียรนะคะ ให้ได้ดูกันนะคะ ก็อันนี้ก็เป็น พระที่นั่งนะคะ ในสมัย รัตนโกสินทร์นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ แล้วก็สองนะคะ เป็นพระมหาปราสาทนะคะ ที่พระที่นั่งสององค์นะคะ อันนี้ก็พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทนะคะ แล้วก็สามเป็นพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท นะคะ ซึ่งนะคะสร้างเลียนแบบนะคะ ทางด้านศิลปะยุโรปนะคะ แล้วก็โดยองค์ที่นั่งนะเป็นตึกนะคะ แล้วก็มียอดเป็นปราสาทนะคะ สถาปัตยกรรมร่วมสมัยนะคะ หลังจาก สองสี่เจ็ดห้า ก็มีการสร้างสถาปัตยกรรมร่วมสมัยนะคะ ผสมผสานนะคะ เอ่อ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองนะคะ สถาปัตยกรรมได้มีบทบาทนะคะ หลายๆทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านศาสนานะคะ หรือว่าสถาปัตยกรรมเกี่ยวกับภูมิทัศน์และสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็เกิดขึ้นในสมัยนี้นะคะ นะคะ สมัยรัชกาลที่หกนะคะ ก็ได้มีการจัดตั้งโรงเรียนเพาะช่างนะคะ ให้การศึกษาศิลปวิทยาการสาขาทั้งแบบประเพณีนิยม แล้วก็แบบสากลด้วยนะคะ แล้วก็หลังพศสองสี่เจ็ดห้า เป็นช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ศิลปะของของการเมืองไทยนะคะ ของเมืองไทยนะคะ โดยมีการจัดตั้งโรงเรียนปณิศิลป์นะคะ ศิลปกรรมนะคะ ขึ้นมาโดยยกฐานะนะคะ แล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยศิลปากร โดยศาสตราจารย์คอราโดเฟโรจี หรือศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีนะคะ เปิดสอนวิชาจิตรกรรมประติมากรรมนะคะ แล้วก็สาขาอื่นๆด้วยนะคะ นะคะ แล้วก็ยังมีศิลปินท่านอื่นด้วยนะคะ อย่างเช่น ดอกเตอร์จักรพันธ์โปษยกิจนะคะ ซึ่งได้รับยกย่องว่าเป็นช่างเอกนะคะ ในรอบ สองร้อย ปีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ แล้วก็อาจารย์เฉลิมชัยนะคะ ซึ่งผลงานของท่านมีความโดดเด่นนะคะ เป็นศิลปะไทยแบบร่วมสมัยนะคะ แล้วก็อาจารย์ชลูดนะคะ อันนี้เป็นผลงานของท่านนะคะ นะคะ สรุปนะคะ สมัยรัชกาลที่หนึ่งถึงสองนะคะ ก็เป็นช่วงฟื้นฟูศิลปะวิทยาการนะคะ ก็อันนี้ก็รับเอาศิลปะนะคะ สมัยอยุธยานะคะ เข้ามานะคะ แล้วก็มาปรับเปลี่ยนนะคะ ฟื้นฟูนะคะ สมัยรัชกาลที่สามได้รับอิทธิพลในการสร้างมาจากจีนนะคะ อันนี้ก็ได้รับมานะคะ วัดราชโอรสนะคะสี่นะคะ ในสมัยรัชกาลที่สี่นะคะ เริ่มมีการใช้รูปแบบงานศิลปะตะวันตกในประเทศไทยเกิดขึ้นนะคะ สมัยรัชกาลที่ห้ามีการสร้างสถาปัตยกรรมแบบตะวันตกอย่างหลากหลายเลยนะคะ แล้วก็สมัยรัชกาลที่หกที่เจ็ดนะคะ ก็มีการก่อตั้งโรงเรียนมหาวิทยาลัยศิลปะ เริ่มมีรูปแบบของศิลปะไทยร่วมสมัยนะคะ อย่างแท้จริงพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ ให้นักเรียนนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะให้นักเรียนนะคะ เป็นกิจกรรมศิลป์ปฏิบัตินะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ หาข้อมูลนะคะ แล้วก็นำเสนอข้อมูลในสมัย รัตนโกสินทร์นะคะ ก็ขอบใจนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็หมั่นทบทวนบทเรียนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้นักเรียน มีความสุขในการเรียน แล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ